นี่ อันนี้เป็นปลาทับทิมเผาเกลือนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำปลาทับทิมเผาเกลือ แล้วก็มีสูตรน้ำจิ้มอีก2สูตรด้วย เด็ดมากๆอร่อยจริงๆนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะว่าถ้าเกิดเราขายเนี่ยจะขายชุดละเท่าไหร่ดีนะครับอ๋อ สำหรับอัตราส่วนนะครับ ดูท้ายคลิปครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเกลือสำหรับพอกปลานะครับ อันนี้ก็เป็นเกลือป่นนะครับ เกลือป่นที่มีความชื้นๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แป้งอเนกประสงค์จะช่วยให้เกลือเกาะติดกับปลาได้อย่างดีนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเตรียมปลากันครับ ตะไคร้นะครับ ตัดโคนให้ดีล้างให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะทุบนะครับ ทุบให้แตก รากผักชีครับ ทุบพอแตกครับ ข่าครับ หัวประมาณแค่นี้พอครับ ทุบพอแตก กระเทียมนะครับ อันนี้กระเทียมเดี๋ยวเราทุบนะครับ ทุบพอแตกแบบนี้ ครับก็ รากผักชีครับ กระเทียม แล้วก็พริกไทยตำพอแตกเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีข่าทุบพอแตกครับ ขยำ เข้าด้วยกันเลยแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปยัดในตัวปลาเลยนะครับ นี่นะครับปลาทับทิมนะครับ ก็ได้ทำการผ่าท้องนะครับ แกะครีบแกะเหงือกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเครื่องเทศของเรานะครับ ยัดเข้าไป อันนี้ผมก็ยัดเข้าไปในท้องเลยแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะทำ2ตัวเพราะนั้นก็แบ่งๆกันไปนะครับ นี่ ข่าด้วยนะครับ ยัดเข้าไป พริกไทยหน่อย นะครับ อันนี้ใบเตยนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้นะ อันนี้ผมก็ยัดทางปากเลยนะครับโอ้ปากเล็กมากเลยนะครับ ยัดทางท้องแล้วกันนะ ปลาทับทิมปากเล็กฮะ ยัดเข้าไป ระวังด้วยนะครับ นี่ แบบนี้เลย หลังจากที่เรายัดเครื่องเทศลงไปในตัวปลาแล้วนะครับเราก็จะมาพอกเกลือนะครับนี่นะฮะเกลือที่เราผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ จับพอกไปเลยครับ พอกให้ทั่วเลย โอเค พอเรา พอกเกลือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปย่างเลยครับ ตอนนี้นะครับ ปลาเราก็พร้อมแล้วนะครับแล้วเราก็ ก่อไฟดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำปลาลงย่างเลยครับ ตอนนี้นะครับพอเวลาเราย่างแล้วเนี่ยกลิ่นปลาเริ่มหอมแล้วนะครับเราก็ทำการพลิกปลาได้เลยนะ โอ้สวยงาม อันนี้นะครับเราก็พยายามพลิกเพื่อจะ ย่างส่วนด้านล่างด้านบนด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้สุกทั่วถึงนะครับ อันนี้ผมก็จะย่างเนื่องจากเราจะไม่มีตัวปิ้งที่เป็นหมุนๆนะครับเราก็จะอาศัยการย่างพลิกทั้ง4ด้านนะครับ ก็เดี๋ยวด้านนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะย่างต่อได้อีกนะครับ ยังไม่เกรียมดีนะเดี๋ยวผมจะย่างให้ตรงนี้เกรียมสวยเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับ ในส่วนของปลาเผาของเราก็สุกดีแล้ว นะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้มันไหม้เกลือนะมันไม่ได้ไหม้ที่ปลาสวยงามนะครับเดี๋ยวเราเอาแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มตัวแรกจะเป็นน้ำจิ้มถั่ว อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดานะครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกจินดาแดงนะครับ กระเทียมไทย ก็จะมีในส่วนของรากผักชีนะครับ กระเทียมดองนะครับใช้2หัว แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำปลาอย่างดีครับ จากนั้นก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นในส่วนวัตถุดิบตัวอื่นก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ถั่วลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเลยนะครับ หลังจากที่ได้ความละเอียดประมาณนี้นะครับ ผมก็ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยนะครับ เราจะปั่นแค่ถั่วลิสงแบบแตกพอหยาบนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเลย ต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ ผมก็ใส่กระเทียมลงไปครับ ปอกเปลือกด้วยนะ สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดผมจะใช้พริกขี้หนูสวนนะครับ รากผักชีล้างให้สะอาดก่อนนะครับ น้ำตาลทรายใส่ไปเลยครับ น้ำปลา น้ำมะนาวนะครับ เวลาทำขายก็เพิ่มปริมาณคูณจำนวนไปเลยนะ ปั่นให้ละเอียดเลย จากนั้นนะครับผมก็ใส่ผักชีซอยนะครับลงไปเลย คนให้เข้ากัน ก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับเส้นหมี่นะครับเดี๋ยวเราแช่น้ำให้นิ่มนะครับแล้วจึงนำไปลวกครับ ก็อันนี้นะครับในส่วนของเส้นหมี่เราเนี่ยนิ่มดีแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรานำขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนำไปลวกครับ เดี๋ยวเรามาลวกเส้นหมี่กันนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับเราจะมาคำนวณต้นทุนของปลาทับทิมเผาเกลือกันหน่อยนะครับสำหรับปลาทับทิมเผาเกลือเนี่ยในคลิปนี้ที่ผมสาธิตให้ดูวิธีการทำเนี่ยปลาที่ผมใช้ขนาดตัวละ9ขีดเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะหลังจากที่คำนวณมาเนี่ยต้นทุนปลาเผาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 152.47 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณแยกย่อยออกมานะครับเป็น3ตารางก็คือตารางของปลาทับทิมนะครับแล้วก็จะเป็นตารางน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วนะครับในส่วนของปลาทับทิมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปลาทับทิมขนาด9ขีดนะครับ2ตัวนะสูตรนี้ แล้วก็จะมีตะไคร้รากผักชีข่าใช้ข่าแก่ครับมีใบเตยกระเทียมพริกไทยเม็ด จะมีเกลือกับแป้งอเนกประสงค์ที่นำมาพอกในตัวปลานะครับต้นทุนต่อตัวเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 117.84 บาท มาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยคำนวณมาแล้วเนี่ยใส่ถ้วยประมาณสัก3ออนซ์นะครับเป็นถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆเนี่ยนะครับได้ประมาณ4ถ้วยต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5.95 บาทแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำจิ้มถั่วนะครับน้ำจิ้มถั่วเนี่ยใส่ถ้วย3ออนซ์ได้ประมาณ6ถ้วยต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่4.81 บาทหลังจากที่ได้ราคาต้นทุนแต่ละตัวแล้วนะครับเราก็นำมาประกอบร่างกันในตารางสุดท้ายนี้นะครับก็จะมีในส่วนของปลาทับทิมเผาเกลือนะครับ แล้วจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด1ชุดน้ำจิ้มถั่ว1ชุดนะครับมีผักสดเนี่ยใช้วิธีการประมาณเอานะก็น่าจะสักประมาณ10บาท หรือใครจะใส่200กรัมก็ได้นะเดี๋ยวผมใส่เผื่อไว้200กรัมเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเส้นหมี่ขาวนะครับแล้วก็ถ้วยน้ำจิ้ม2ถ้วยเป็นถ้วยน้ำจิ้มขนาด2ออนซ์ในส่วนของตารางนี้ค่ายิวผมจะใส่เป็น 100% นะครับเพราะว่าได้คำนวณจากส่วนอื่นเผื่อจากตารางอื่นๆไว้แล้วนะ ก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับ ต้นทุนต่อตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 163.47 บาท มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 326.94 บาท สมมุติผมขาย350อะตัวเนี้ยนะครับ ก็จะได้กำไรนะครับ186บาท53 สตางค์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นปลาไซส์ขนาดนี้นะราคาเนี่ยประมาณสัก390 380 390 หรือบางร้านอาจจะขายถึง400กว่าๆเลยก็มีนะครับก็เป็นวิธีการในการทำปลาเผานะครับซึ่งปลาเราอาจจะเปลี่ยนเป็นปลากระพงก็ได้ปลาแรดก็ได้นะครับก็ลองนำไปฝึกทำดูนะครับจะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะครับ